แวะกินเบียร์มาเลยหาเรื่องโอ้
พี่ต้าอยากนั่งเรือก็ได้อยากดูบุหรี่
จะร่วง ใครเข้ามาขี่แน่นอนเรามาบุกเบิกกัน
นัดเพื่อนไว้
เบ็ดเสร็จเท่าไหร่ ไอ้สไลด์อะซื้อเบ็ดเสร็จเท่าไหร่
ตั้งในกระปุก6 โมงแต่ตื่นจริง9 โมงเว้ย ดูเด็กจะมีคนรอเราหรือเปล่านะคะทริปนี้เป็นทริปเด็กดื้อ
รถเราเอง
ควายยังไม่เห็นมีจุดหมายเลย
ใช่อันนี้เหรอวะ ทางแบบนี้มันเข้ามาได้ไงวะเนี่ยเพิ่มเข้าใจหาทาง ตอนนี้นะครับเราอยู่ ในแม่น้ำเขื่อนป่าสักนะสักที่หนึ่งอะอยู่ในจังหวัดสระบุรีนะทางลงโคตรเลยใครหาวะเนี่ยแม่งพอดีรถเลยเนี่ยเดินสวนยังเหนื่อยอ่ะ เดี๋ยวกำลังถอยอยู่นะตอนนี้เดี๋ยวเราจะไป ใน ทางที่ไม่ค่อยมีใครได้ขี่กันนะแต่ช่วงนี้น้ำเยอะนะครับเราก็เลยมาได้นะ โอ้โหดูเลย รอกันอยู่เป็น ฝูงเลย ครั้งแรก ที่ในหลายรอบหลายเดือนนะเริ่มมาขี่เจ็ต เดี๋ยวดูครับวันนี้จะเป็นยังไง
ไอ้บอกมีคนเยอะแยะ
มาเลยมาเลย น้อย
หลอกมา
อีก แบงค์อีก
ยังไม่ต้องแรงนะไม่มีมือ
ไหนเขาอยู่ไหนกันนะ
ไม่ต้องแรงไม่มีมือจับ ไม่เปลี่ยนรองเท้าหรอพี่ก๊อฟ ฮะ
ใส่ สวัสดีครับพี่เปียกสวัสดีครับ พี่ก็ไปเหรอ
สวัสดีพี่บอย สวัสดีค่ะ สวัสดีเฮียวัดจุฬามณี
วัดจุฬามณีครับ
รู้ว่าเขาจะมาล้านกว่า
ว่าเธอไม่ไหว
แต่ว่าเขาจะมาซื้อตรงนี้
รักเขา
ตอนนี้ซื้ออะไรไม่ได้นะ
ผ่านไฟเก่าบนล้อรอวันลืม
ดีดาเนอะเมียไม่อยู่
อะไรกันอะ
เขาจะไปแต่งงานกับคนเกาหลี
ตกใจว่ะ
หลานเนี่ย
พี่บอยต้องใส่สูทอีกแล้ว
หันไปมองเขาด้วยนะเขามาด้วย
นี่นะคะเด็ดไอดอล
แล้วไปพักที่ไหน
เอ้ยกลัวถ่ายตอนนี้นะคลิปออกปีหน้า
เดี๋ยวผมคุยกับมิวนะ
เฮียหก
เราจอดพักครับ มีเรือเพื่อน มีปัญหานิดหน่อยนะ เป็นอะไรก็ไม่รู้ ไม่หรอกมันอยากจะแวะกินเบียร์มันเลยหาเรื่อง โอ้จะร่วง
สถานการณ์วันนี้ดูแล้วคุณโต้งน่าจะไม่รอดสปางน่าจะไม่รอดรอดูก่อนจ้า น้ำโคตรแรงอ่ะ เขาบอกตอนนี้อยู่ในแม่น้ำป่าสักเหรอ
ใช่
ทางลงเขื่อนน้ำอย่างแรงอ่ะน้ำอย่างแรง
อันนี้ครับเป็นเรือมิเนียมนะครับ ที่เขากำลังคิดกันนะ เข้าคลองนะครับ อันนี้เรนเดอร์นะครับเรนเดอร์ชื่อยี่ห้อเรนเดอร์ เป็นตัว 460 นะครับ
ระวังไฟดูดนะเนี่ยสายไฟอยู่บนหัวเลย เดี๋ยวเราจอดพักทานอาหารก่อนนะจ๊ะ ไม่ยอมดับไม่ยอมดับเรือดื้ออย่างเงี้ยแหละเรือเด็กดื้อ อย่าเพิ่งนะรอก่อนยังไม่ได้ใส่ เฮ้ย โดดไปหาเขาเลย ไอ้นี่เขาทำเหมือนพม่า
ใช่ใช่
ใช่ปะที่แบบว่าหรือเขาเพชรกูฏ นี่นะคะขับเรือก็ต้องระวังด้วยนะคะ เขาผูกเชือก ทั้งเส้นเลยเนาะ ข้างหน้าสวยข้างหน้าสวย มันคือ the best นะคะการที่เราได้ขับเรือท่องเที่ยวมันเป็นความสุขของเราจริง นี่คือ มันคืออะไรพี่ Golfza
มันคือแม่น้ำป่าสักนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยไม่ค่อยมีใครเข้ามาขี่แน่นอน เรามาบุกเบิกกันนะ สวยมากนะครับ ใครที่ขี่เจ็ตนะ แนะนำเลยนะครับ เส้นทางเขื่อนป่าสักนะลงจากสระบุรีนะครับ ในเกือบตัวเมืองอ่ะยังไม่ถึงดี ถ้าวิ่งเส้น วิ่งเส้นนั้นมาลงบางปะอินมาตรงมาไม่เกิน40โล แล้วก็เลี้ยวเข้ามา มันจะมีทางลง
ไม่เขาบอกว่า
คืออย่างนี้เส้นเนี้ยมันไม่ได้ขี่กันได้บ่อยๆ3 ปีครั้งหนึ่งนะ เนี่ยในรอบ3 ปีเพิ่งได้ขี่นะ ตอนเนี้ยน้ำ
เหมือนเขาปล่อยน้ำเนาะเหมือนน้ำเหนือมันเยอะเขาก็เลยปล่อย
มันเพิ่งเยอะ ใช่ ทุกทีนี่แบบเป็นหินเป็นทรายตลอดทางเลยนะ อันตรายนะครับ แต่ว่าใครอยากมาก็เช็คน้ำดูก่อนนะว่ามันโอเคไหมระดับน้ำนะครับ
นี่นะคะมันเป็นความสุขเล็กๆของคนที่ขับเรือนะคะมาในที่ที่ไม่เคยมา มันจะเห็นทุกอย่างที่ไม่เคยเห็นแบบเป็นโลกอีกใบหนึ่งที่แบบว่า
ฮัลโหล ครับ
หลายคนที่ไม่ได้เข้ามานะคะเนี่ยมันคือความสุขของ jetski จริงๆ
ครับ ครับ โอ้
jetski มันเป็นแบบว่าเรือที่สามารถไม่ใช่ขับแค่แข่งปูดฟาสในสนามแต่เราสามารถ touring ตามแหล่ง lake แม่น้ำต่างๆได้ทั่วนะคะ วันนี้เราก็ถึงคิวที่เรามาแม่น้ำป่าสักนะ เขาปล่อยน้ำจากบนข้างบนมาเยอะเลยทำให้ตรงนี้น้ำเยอะ ทั้งที่ปกติเส้นนี้น้ำจะไม่มีนะคะแห้งแต่ปีนี้น้ำเยอะมากนะคะ วันนี้ทำอะไร Golfza
ดูครับดูเช็ค ว่ามันเรือไม่ได้ขี่นานดูว่ามีอะไรบ้าง
ผมมาขยะติดไม่ออกเลย
ไม่มีไม่มี
ใส่แน่นๆนะเว้ยหล่น หล่นทั้งบ่อเลยนะ
ฉันจะเป่าคาถาให้เธอหลงรัก
ให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทัก
บ้าไปแล้ว
ไอ้สัตว์กูว่าวันนี้ก็ไม่ได้ ตดตูดใช่ป่ะ
ในใจ
เยี่ยง
นี่มันเพลงเติมน้ำมันน่ะ
ได้ไหม
นี่เราจอดเปิดเพลงเข้ากับยุค นี่ไปไหนอะ Golfza
ล่องครับล่อง
นี่เพลงไทยเหรอ อ๋อเอะเพลงไทยเหรอ
นี่แม่งเปิดเอาตัวเองชอบไปนี่หว่า มารวมร่างประกอบร่างเร็ว
เฮ้ยมาแล้วพี่เฟียสมา
เหมือนแบบว่าที่บ้านเขาไม่ให้เปิด
อ่ะเข้าเลย slow life นะ
ใช่ slow life จริงว่ะ
เออ
ตั้งแต่เพลงวอเอมึงเงียบไปนะกูรู้สึกมีความสุขขึ้นมากเลย
เออ slow life พวกแบบว่า slow life เวลาเหลือเฟือต้องมานั่งล่องน้ำเล่น อ่ะก็
ขอเสกให้รักได้ปะ
ยิ่งรู้ว่ามีกล้องยิ่งใส่ใหญ่เลยอะ เรือเด็กแว้นมาก